วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีคำพิพากษาออกมาแล้วในคดีคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีและความเป็นสสของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรนะคะผลปรากฏออกมารอดนะคะโดยศาลให้เหตุผลค่ะว่าคดียาเสพติดที่เคยถูกพิพากษาลงโทษที่ออสเตรเลียนั้น เป็นการทำความผิดในต่างประเทศไม่ใช่การทำผิดในประเทศไทย ดังนั้นคำพิพากษาถ้าจะอ้างอิงว่าขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญไทยก็ย่อมจะต้องหมายถึงคำพิพากษาของศาลไทยเท่านั้นนะคะก็เท่ากับว่าคุณธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นสสและความเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญค่ะส่งผลทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสสต่อไปได้ ซึ่งหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยออกมานะคะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ยื่นคำร้องบอกว่ารู้สึกผิดหวังกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ อาจจะ มีต่อก๊อกสองนะคะ
ครับ
คือแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาแบบนี้แล้วแต่ทางพรรคก้าวไกลบอกว่าจะดำเนินการตามช่องทางของกฎหมายต่อไปเพราะมันจะมีก๊อกสองได้คือสามารถยื่นเรื่องต่อป.ป.ช.ให้เอาผิดกับคุณธรรมนัสในฐานผิดจริยธรรมร้ายแรงได้ คำว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ในรัฐธรรมนูญนะคะท่านผู้ชมถ้าเอาง่ายๆเทียบเคียงก็ล่าสุดก็คุณปารีณาไกรคุปต์สสพลังประชารัฐราชบุรีนี่แหละค่ะที่เวลานี้อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะก็คือผิดจริยธรรมร้ายแรงเหมือนกันป.ป.ช.ชี้มูลจากนั้นส่งศาลรับคำร้องเรื่องนี้ก็เลยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามดูต่อไปพรรคก้าวไกลบอกว่าเดี๋ยวยื่นป.ป.ช.แน่นะคะปิดท้าย